สื่อการศึกษาตามอัธยาศัย วันฮารีรายอ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหาดใหญ่ Selamat Hari Raya Idul Fitri ฮารีรายาเป็นภาษามลายู ฮารี แปลว่า วัน รายา แปลว่า สนุกสนาน รื่นเริง เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ผู้นับถือศาสนาอิสลาม ได้ยึดถือปฏิบัติมานานมากกว่า 1,400 ปี ฮารีรายอเป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ของชาวมุสลิม สำหรับมุสลิมแล้ววันรายาหรือวันรายอจะมีอยู่สองครั้งในหนึ่งปี คือ วันไอลิฟิตรี คือวันรายาละศีลอดหรือวันออกบวช และวันไอลิฮัดฮา คือวันรายากุรบาน ประวัติความเป็นมา ตามบัญญัติในศาสนาอิสของศาสนาอิสลาม บัญญัติให้ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะต้องปฏิบัติตนตามกฎข้อบังคับ 5 ข้อ คือ ข้อที่ 1 ปฏิญาณตน เป็นผู้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอย่างเคร่งครัด ข้อที่ 2 ละหมาดวันละ 5 เวลา ละหมาดซุบฮี ละหมาดซุโฮ ละหมาดอัสรี ละหมาดมักริบ และละหมาดอีซา ข้อที่ 3 ถือศีลอด คือการถือบวชในเดือนรอมฎอน ในหนึ่งปีจะต้องถือศีลอดเป็นเวลา1 เดือน ข้อที่ 4 จ่ายฟิตเราะห์ สละทรัพย์สินของตนตามเกณฑ์ที่กำหนด ข้อที่ 5 ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ นครเมกกะ หากผู้ใดมีความสามารถเพียงพอ คือมีทรัพย์สินเงินทองเพียงพอต่อการเดินทาง โดยไม่มีความเดือดร้อนต่อตนเองและครอบครัว จะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ นครเมกกะ รายาออกบวช อิลิฟิตรี ผู้นับถืออิสลามทุกคนไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด หากไม่มีความจำเป็นใดๆ ทุกคนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาบ้านเกิดเพื่อร่วมเฉลิมฉลอง พบปะเยี่ยมเยียนญาติพี่น้อง และเป็นวันที่กำหนดให้ทุกคนขออภัยและให้อภัยต่อกัน คล้ายกับวันสงกรานต์ของไทย รายาละศีลอดตามบทบัญญัติข้อที่ 3 เมื่อกำหนดถือศีลอด ทุกคนจะต้องละศีลอดในวันครบกำหนดการถือศีลอดวันที่ 1 ของเดือนเชาวาล ในวันสำคัญนี้ชาวอิสลามจะงดเว้นกิจกรรมทุกอย่างเช่นหน้าที่การงานในทุกๆด้าน ไม่ว่าเป็นข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เกษตรกรรม หรืออาชีพใดๆก็ตาม ผู้ขายหยุดขาย ผู้ซื้อหยุดซื้อเป็นเวลา1วัน จะซื้อหรือขายเฉพาะสิ่งจำเป็นเท่านั้น เช่นน้ำมันสำหรับเติมรถที่ใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทาง เป็นต้น ก่อนถึงวันรายาแม่บ้านพ่อบ้านจะพากันออกไปตลาดเพื่อจับจ่ายซื้อข้าวของ เพื่อใช้ในวันฮารีรายา เช่น เสื้อผ้าใหม่สำหรับครอบครัว อาหารเพื่อเตรียมไว้สำหรับแขก การตระเตรียมขนมและอาหารไว้รับแขกเป็นกิจกรรมหนึ่งที่พ่อบ้านแม่บ้านจะต้องมีการวางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆ บางครัวเรือนก็จะต้องออกจากบ้านเข้าไปหาไม้ไผ่สำหรับทำข้าวหลาม บางครัวเรือนก็จะทำข้าวต้มจากใบกระพ้อ บ้างก็ทำจากยอดมะพร้าว ส่วนขนมแห้งจะมีกันทุกบ้าน บ้างก็ทำเอง บางบ้านไม่ค่อยมีเวลาประดิษฐ์ประดอยก็หาซื้อจากตลาดนัดมาเตรียมไว้ วันรายาฟิตรียึดถือการมองเห็นดวงจันทร์ สำหรับประเทศไทยจะยึดประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรี ซึ่งประกาศให้เป็นวันละศีลอดหรือวันออกบวช ตามคำรับรองของผู้ได้รับมอบให้เป็นคณะเฝ้ามองดวงจันทร์ อิสลามจะนับเดือนตามจันทรคติ ข้างขึ้น ข้างแรม เมื่อมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันตกในช่วงค่ำของวันถือศีลอด หมายถึงเดือนรอมฎอนได้ผ่านพ้นไป และในวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันที่1ของเดือนเชาวาล คณะเฝ้ามองดวงจันทร์ที่มองเห็นดวงจันทร์ก็จะแจ้งไปยังสำนักจุฬาราชมนตรี เมื่อสำนักจุฬาราชมนตรีได้รับแจ้งก็จะประกาศอย่างเป็นทางการ โดยจุฬาราชมนตรี ผู้ซึ่งเป็นประมุขของผู้นับถือศาสนาอิสลามในประเทศไทย และหากไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ในวันที่จุฬาราชมนตรีมีคำสั่งมอบหมายให้มองดวงจันทร์ ก็ให้ถือศีลอดต่อไปจนกว่าจะมองเห็นดวงจันทร์ ในคืนก่อนจะถึงวันรายา ผู้นำครอบครัวจะนำข้าวสารไปจ่ายซากาต ทรัพย์สินส่วนตนและครอบครัวไปมอบให้อิหม่ามหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากอิหม่าม ให้เป็นผู้รับซากาต ณ มัสยิดในท้องถิ่นที่ตนอาศัย โดยกำหนดให้ทุกคนต้องจ่ายทรัพย์สินเป็นข้าวสารคนละ4 ลิตร สำหรับบางคนที่ไม่มีข้าวสารสามารถจ่ายเป็นเงินตามราคาข้าวสารในท้องตลาด โดยประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรี หรือสำนักคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดให้เป็นราคากลาง ส่วนผู้นับถือศาสนาอิสลามเพศชาย ที่บรรลุนิติภาวะจะต้องเป็นผู้จ่ายซากาตด้วยตนเอง พิธีกรรม 1. การปฏิบัติตนในตอนเช้าของวันฮารีรายอ โดยชาวมุสลิมจะตื่นนอนแต่เช้าตรู่โดยเฉพาะผู้หญิง จะเป็นผู้ตกแต่งบ้านเรือนให้สะอาดสวยงามเป็นพิเศษ จัดเตรียมอาหาร ขนมต่างๆไว้ต้อนรับเพื่อน ญาติพี่น้องและแขกที่มาเยี่ยมเยียนทุกคน ต้องปฏิบัติบริจาคซากาตฟิตเราะห์ก่อนที่จะไปละหมาดในวันอีดีฟิตรี สิ่งของที่ใช้ในการบริจาค จะใช้สิ่งของที่บริโภคเป็นอาหารหลัก 2. การอาบน้ำในวันฮารีรายอ เมื่อปฏิบัติภารกิจการอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดเรียกว่าอาบน้ำสุนัต กำหนดเวลาอาบตั้งแต่เที่ยงคืนเริ่มต้นวันฮารีรายอจนถึงพระอาทิตย์ตก แต่เวลาที่ดีที่สุดและเป็นที่นิยมอาบน้ำสุนัต คือเมื่อแสงอรุณขึ้นขอบฟ้าในวันฮารีรายอ ในขณะอาบน้ำสุนัตทุกคนจะต้องกล่าวดุอาเป็นคำขอพร 3. การประกอบพิธีกรรม ชาวมุสลิมจะเดินทางไปประกอบพิธีกรรมที่มัสยิดในวันอีดิฟิตรี จะไปมัสยิดเวลา 08.30 น.วันอีดิลอัฎฮาจะไปมัสยิดเวลา 07.30 น.การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางถึงมัสยิดทุกคนจะอาบน้ำละหมาด จากนั้นจึงเข้าไปในมัสยิดทำการละหมาด ตะฮียะตุลมัสยิด 2 รอกะอัต มีการแบ่งแยกหญิงชายโดยใช้ม่านกั้นกลาง เสร็จแล้วจัดแถวนั่งรอฟังโต๊ะอิหม่าม ซึ่งเป็นผู้นำในการทำพิธีละหมาด 4. การละหมาด จะมีโต๊ะอิหม่ามเป็นผู้นำละหมาดจำนวน2 รอกะอัต 5. การปฏิบัติตนเมื่อละหมาดเสร็จ ชาวมุสลิมทุกคนจะนั่งฟังอิหม่ามกล่าวคุตบะห์ คำอบรม เพื่อแนะแนวทางชีวิต ด้านความศรัทธาที่กระตุ้นเตือนให้ปฏิบัติแต่ความดี ละเว้นความชั่ว และปฏิบัติตามแนวทางของอิสลาม เพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขณะนั่งฟังทุกคนจะอยู่ในความสำรวมสงบนิ่ง ตั้งใจฟังไม่พูดจาใดๆทั้งสิ้น และเมื่ออิหม่ามอ่านคุตบะห์จบแล้ว อิหม่ามจะขอพรจากพระอัลเลาะห์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและบรรดาชาวมุสลิมที่มาร่วมประกอบพิธีกรรม จะมีการขออภัยต่อกันโดยผู้น้อยจะเข้าไปขออภัยผู้อาวุโสกว่า ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันรายา จัดทำโดยห้องสมุดประชาชนอำเภอหาดใหญ่